อรุณสวัสดิ์ค่ะรองผอรายการประกาศตอนเที่ยงเป็นเวรพวกเธอหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ขอเวลาครูสิบนาทีนะครูมีเรื่องจะประกาศ
รองผอค่ะรายการตอนเที่ยงมีทั้งหมดสิบนาทีค่ะ
ได้ค่ะรองผอเดี๋ยวหนูเตรียมไม้ให้นะคะห้ามลืมล่ะ
ซินซินรับปากเขาทำไมเนี่ยไหนบอกว่าจะเซอร์ไพรส์อีริกไง
ใช่ ไม่ได้ยินเหรอฉันบอกว่าจะช่วยเตรียมไมค์ไว้ให้รองผอ
หมายความว่ายังไงอะ
เดี๋ยวก็รู้เอง
On air
สวัสดีค่ะทุกๆคน ครูคือรองผอจวงที่เด็กๆทุกคนเคารพรักมีเรื่องสำคัญที่เป็นเรื่องภาคภูมิใจของมัธยมฟั่นจี้ต้องประกาศให้ทุกคนรับรู้ ทีมรักบี้ของโรงเรียนเราด้วยการบริหารของครูและความช่วยเหลือของครูโอเราสามารถเข้าสู่รอบแบ่งเขต
ไงต่อ
ฉันอัดเทปไว้ตั้งแต่ตอนเบรกแล้วแค่กดเปิดก็พอ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะเพื่อนๆได้เวลาประกาศตอนเที่ยงอีกแล้วฉันคือซินซินผู้ประกาศวันนี้จะมีเรื่องที่โรแมนติกและเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นขอให้เพื่อนๆตั้งใจนะ นางเอกของเรื่องนี้ก็คือครูเฉินขอให้เพื่อนๆและครูเฉินนางเอกของเราไปที่หน้าโรงเรียน ไปเดี๋ยวนี้เลย
เร็ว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  ครูเฉินไม่ได้ยินเหรอ
โอ้เอ้ยฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ
ฉันจะเปิดดนตรีแสนโรแมนติกประกอบกับภาพทุกคนจะรู้สึกว่าอบอุ่นและหวานชื่น นี่ไม่พูดมากแล้วถ้าใครอยากรู้รีบไปหน้าโรงเรียนเร็วเข้า
อยู่ห้องประกาศไม่ใช่เหรอมาได้ไง
ครูเฉิน เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วค่ะครูไม่ได้เลยไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
เข้าเร็วสิ
ไหนไหนไหนโอ้โหจริงเลยอยากได้เลย
เอาอย่างแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อิจฉา จะเอาอย่างนั้นน่ะ จะเอาจะเอา
เอาที่เป็นแบบ
สวัสดีค่ะ ใช่ครูเฉินอิงซินหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้สำหรับคุณค่ะ
ว้าว
ครูเฉินดูเร็วใครส่งมา
เร็วเร็วเปิดเลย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  รักคือเครื่องดนตรีแต่ไม่ใช่การบรรเลงคนเดียว
มีคนบอกรักครูเฉินด้วย ช่อดอกไม้ใหญ่กว่าหัวครูโออีกล่ะ
ส่งดอกไม้ในถิ่นของครูโอซะด้วยแพ้ยับเลย
ผิดแล้วครูโอครูไม่แพ้แต่ซินซินแฟนของเกาจิ้นทรยศกินบนเรือนขี้บนหลังคาช่วยคู่แข่งของครูโอ
ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
อย่าเสียใจ ไม่เป็นไรนะครับครูยังมีพวกเรา
นักเรียนทุกคนครูหวังว่าทุกคนจะตั้งใจเรียนขยันหมั่นเพียรก้าวหน้าขึ้นทุกวัน
ข้างนอกไม่ได้ยินเลยออกมาก่อนออกมา ไม่ได้ยินเลย ออกมา ออกมาก่อน
ครูเหยียนคะไม่เห็นเลยฉันประกาศอยู่
เออ เออ
เจินซินอีกับเฉินพ่อยหุยล่ะ
รองผอเด็กๆอัดเทปมาเปิดกันเองไม่ได้ยินเสียงคุณเลยที่สำคัญตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนกำลังทำเซอร์ไพรส์กันอยู่
อืม อ๋อ ฮะได้ยังไงกันนับวันก็ยิ่งเลยเถิดฉันจะลงโทษพวกเขาเอาให้หนำใจไปเลย
อืม
โกรธ เฮ้ย